สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาลก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2568 ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคม หรือถ้าใครที่รู้ลัคนาเกิดของตัวเองเนี่ยว่าสถิตอยู่ที่ลัคนาราศีสิงห์ตาลก็เน้นย้ำว่าให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ จะดีกว่าการดูแบบราศีเนาะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำมากกว่าราศีประมาณ 70-80% เลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าชาวราศีสิงห์น่ะภาพรวมของคุณทั้งหมด ทั้งในเรื่องการงานการเงินในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ เปิดมาก็ว้าวเลยไพ่ The Hermit ขึ้นมาใบแรกเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณกำลังมีเกณฑ์วางแผนที่จะทำธุรกิจหรือมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการไปเรียนรู้มีการไปลงคอร์สเนาะเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ค่ะ ว้าวชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาอย่างที่ตาลบอกไปแล้วนะคะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเนี่ยมุ่งเน้นการหาองค์ความรู้เพื่อที่จะมาพัฒนาในเรื่องศักยภาพในเรื่องการงานของคุณนะคะชาวสิงห์หลายๆคนตาลเชื่อว่าคุณกำลังลงคอร์สเรียนอาจจะไปสมัครลงคอร์สเกี่ยวกับการพัฒนาความรู้บางคนอาจจะลงคอร์สเกี่ยวกับทางด้านภาษาและไพ่ใบนี้เนี่ยมันยังบ่งบอกถึงว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณกำลังวางแผนที่จะทำธุรกิจอะไรบางอย่างขึ้นมาอยู่ มีการวางแผนทำงานใหม่ๆขึ้นมานะคะเป็นงานที่คุณแบบใช้ความคิดใช้ทักษะใช้ความสามารถเยอะแยะมากมายมีเกณฑ์ของการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆขึ้นมานะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่คุณเนี่ยเก็บเงียบเอาไว้ไม่กล้าบอกใครเนาะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะทำงานเสริมอะไรขึ้นมาใหม่ๆเป็นงานที่คุณเก็บงำและวางแผนลงดีเทลลงรายละเอียดหาข้อมูลเอาไว้เยอะมากนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงอายุหน่อยอาจจะเป็นแบบหัวหน้างานคุณหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากแล้วอ่ะ60ขึ้นไปแล้วนะคะมีความรู้ความสามารถเยอะเนาะเข้ามาช่วยคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือในการพัฒนาความรู้และพัฒนาธุรกิจของคุณด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือว่าปีที่ผ่านมาเลยอ่ะมันเป็นปีที่คุณน่ะมีความเหน็ดเหนื่อยมากๆในเรื่องของการหาเงิน ชาวราศีสิงห์นะคะหลายคนเนี่ยรับภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวเหมือนตัวคุณเองอ่ะเป็นเสาหลักของที่บ้านอ่ะทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวนะคะบางคนเนี่ย ต้องดูแลลูกดูแลภรรยาดูแลสามีดูแลพ่อแม่ มันมีค่าใช้จ่ายเป็นก้อนใหญ่ที่มันเยอะมากๆเนาะรับศึกหนักในเรื่องของค่าใช้จ่ายหาเงินได้เท่าไหร่ก็ต้องไปลงกับครอบครัวหมดเนาะชาวราศีสิงห์ทั้งคนที่ทำงานประจำทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณหมุนเงินเยอะมากได้เงินมาเท่าไหร่ก็หมุนหมดไปกับธุรกิจเนี่ยแหละ และหลายๆคนหลายๆครอบครัวก็มีปัญหามีปากเสียงกับคนในครอบครัวด้วย ตาลมองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่อยากจะหันหลังให้กับครอบครัวละหันหลังให้คนใกล้ตัวแต่มันไม่สามารถทำได้ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเลยเงินคือตัวการหลักเงินคือตัวการสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยมีปัญหานี้เข้ามานะคะบางคนทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกับ ครอบครัวพ่อแม่นะคะเนี่ยปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติเรื่องเกี่ยวกับรายได้ที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเข้ามาค่ะ ครอบครัวของคุณเลยมีแต่ไพ่ครอบครัวขึ้นมาเยอะมากนะคะ และชาวราศีสิงห์เนี่ยหลายๆคนก็มีปัญหากับหุ้นส่วนด้วยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มีนาแล้วแหละบางคนลากยาวไปถึงนู่นเลยมีนาเมษามีปัญหากับหุ้นส่วนมีปัญหากับทีมงานของคุณนะคะใครที่ทำงานทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนเนี่ยจะโดนหุ้นส่วนหักหลังตัวคุณเองทำงานเยอะแต่หุ้นส่วนทำงานน้อยอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเกิดความแบบว่าเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันสำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะคือคุณเป็นคนที่ทำงานหนักอยู่แล้วแล้วหุ้นส่วนลูกน้องก็มาเอาเปรียบ ในเรื่องของเงินทองในเรื่องของผลประโยชน์มันแบ่งกันไม่ลงตัวแบ่งกันไม่ได้นะคะโดนโกงด้วยมันมีปัญหาตรงนี้เข้ามาลูกน้องคนสนิทที่คุณไว้ใจหรือทำงานกับคุณมานานแล้วอ่ะก็มาแทงข้างหลังคุณบางคนนะคะ เกือบโดนเลื่อยขาเก้าอี้สำหรับใครที่ทำงานประจำโดนลูกน้องโดนคนในที่ทำงานพยายามเลื่อยขาเก้าอี้ของคุณมาหลายครั้งหลายคราเลยจนคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากจะไปต่อกับที่ตรงนี้แล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ย หันกลับมาทำงานร่วมกับคนในครอบครัว สำหรับใครที่ตกงานอยู่เนาะชาวสิงห์ยังหางานทำไม่ได้เนี่ยในเดือนพฤษภาคมไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปทำงานในบริษัทเก่าทำงานที่เก่าที่คุณเคยทำนานแล้วแหละแล้วลาออกมาอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกตัวไปทำหรือเขารู้ว่าคุณน่ะตกงานอยู่ก็เรียกคุณกลับไปทำนะคะบริษัทเก่าๆความสุขเก่าๆนะคะที่คุณรู้สึก ฉันทำที่นี่ฉันก็มีความสุขนะในอดีตกลับไปทำดีกว่านะคะเนี่ยนะคะใครที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องพยายามออกนอกกรอบของตัวเองบางคนไม่กล้าที่จะออกนอกกรอบอะไรใหม่ๆอย่างคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกว่างานของคุณมันไม่เดินหน้าเท่าที่ควรมันเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในกรอบมากเกินไปหรือเปล่าจริงๆอ่ะชาวราศีสิงห์อ่ะคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีทักษะอะไรหลายอย่างแต่คุณยังเอามาใช้ได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มศักยภาพทำให้หัวหน้าคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณมีศักยภาพอะไรขนาดไหนเหมือนคุณยังอยู่ในกรอบเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณต้องออกมาจากกรอบได้แล้วนะคะถ้าใครที่ ตกงานอยู่อยากจะหางานประจำ คุณก็ลองไปสมัครงานที่เดิมหรือถ้าไม่อยากกลับไปทำงานที่เดิมที่เก่าก็ลองไปสมัครงานที่เกี่ยวข้องกับสายต่างประเทศอย่างเช่นพวกบริษัทนำเข้าส่งออกบริษัททัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะมีเกณฑ์ได้งานนะคะ แล้วใครที่กำลังแบบว่ามีการวางแผนในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่เนี่ย ตาลมองว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่มันเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกไหมเกี่ยวกับการต่างประเทศมันโดดเด่นมากอ่ะบางคนกำลังวางแผนว่าจะนำสินค้าชนิดนี้เข้ามาขายโดยที่สินค้าตัวนี้ยังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยแล้วคุณชาวราศีสิงห์อ่ะคุณเห็นช่องทางอยู่แต่ไพ่ใบนี้ บอกคุณว่าให้คุณเก็บ ไอ้ผลงานตรงเนี้ยอย่าไปบอกใครเก็บเงียบเอาไว้คนเดียวนะคะรอทำให้สำเร็จก่อนให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วค่อยบอกกับคนใกล้ตัวเพราะชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณดวงของคุณในเดือนพฤษภาเนี่ยยังไม่พ้นจากการโดน คนใกล้ตัวหักหลังอยู่นะมันยังลากยาวตั้งแต่เดือนเมษามาจนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่มีไอเดียโปรเจกต์อะไรใหม่ๆพยายามเก็บเงียบไว้ก่อนอย่าเพิ่ง show off อย่าเพิ่งเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังจะทำธุรกิจนี้ฉันต้องไปรุ่งแน่เลยอย่าบอกคนใกล้ตัวแม้แต่เพื่อนสนิทของคุณนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่คนเหล่านั้นเนี่ยจะมาก๊อปปี้ผลงานของคุณนะคะตัดหน้าคุณ แล้วชาวราศีสิงห์นี่แปลกด้วยนะถ้าใครที่แบบทำงานประจำอ่ะ ไม่ใช่ทำงานประจำสิใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยคุณมักจะโดนก๊อปปี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะชาวสิงห์คุณเป็นไหมตาลเชื่อว่าคุณเป็นนะบางคนขายของชนิดนี้เนี่ย ผ่านไปไม่นานเอ้ามีคนมาก๊อปปี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มักจะมีคนมาแข่งขันกับชาวราศีสิงห์ตลอดเวลาชีวิตคุณมันเป็นชีวิตที่ต้องแข่งขันตลอดเนาะเหมือนพญาราชสีห์อ่ะเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ ไพ่หนึ่งดาบมันหมายถึงกว่าคุณจะได้อะไรมาคุณต้องเหนื่อยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าใครมีโปรเจกต์ดีๆอะไรในเรื่องงานกำลังจะขยายธุรกิจไปสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมใหม่ๆนะต้องพยายามเก็บให้เงียบที่สุดจนกว่าโปรเจกต์ของคุณจะออกมาปุ้มออกสู่สายตาชาวโลกปุ๊บถึงตอนนั้นคุณค่อยพูดค่อยไอ้นี่ก็ได้เนาะค่อยประชาสัมพันธ์ก็ได้แต่ในเรื่องของระบบงานระบบธุรกิจน่ะถ้าไม่จำเป็นอย่าบอกใครเก็บไว้เป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณดีกว่าเพราะโอกาสที่จะโดนก๊อปปี้ จะโดนคนใกล้ตัวหักหลังนะคะ เยอะมากโดยเฉพาะในเรื่องเงิน ในเรื่องของการทำงานถือว่าดีมากๆนะคะไพ่ The Judgment น่ะมันเป็นไพ่ที่ บอกว่าตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ย ชีวิตชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์เนี่ยมันจะกลับมารุ่งเรือง จะกลับมาฟื้นฟูเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันยังตะกุกตะกักอยู่ในเรื่องของการทำงาน มันยังไม่มีอะไรที่เข้ารูปเข้ารอยเนาะปัญหาครอบครัวก็ยังมีอยู่ ยังต้องหมุนเงินอยู่ แต่พอผ่านวันที่ 15 พฤษภาไปปุ๊บเนี่ยทีนี้คุณจะกลับมายิ่งใหญ่เลย ในเรื่องการงานของคุณจะเดินรุดหน้าเร็วมากๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ รวมถึงเพื่อนๆกัลยาณมิตรใกล้ตัวคุณเนี่ยให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี มันเป็นเดือนแห่งการอุปถัมภ์นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์จากที่คุณคิดว่าโอ้โหฉันคงต้องสู้เองแหละ คงไม่มีใครมาช่วยเราคงต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองไปไปมามาโอ้โหมีคนสนับสนุนเพียบเลย คนในครอบครัวคุณก็สนับสนุนเนาะจากที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน จู่ๆหลังวันที่ 15 ปุ๊บเนี่ยมันกลับมาสามัคคีกันเฉยเลยอะดวงชะตาชาวสิงห์มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลใจอยู่ในเรื่องงานไม่ต้องกังวล ใครที่ตกงานอยู่ก็จะหางานทำได้นะคะ ทีนี้เรามาพูดกันต่อในเรื่องของการเงิน อย่างที่ตาลบอกไปอะค่ะว่าชาวราศีสิงห์น่ะในช่วงเมษาที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่าใช้จ่ายเยอะมาก จริงๆมันเยอะมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ แต่เดือนเมษายนน่ะมันเยอะ มันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงในครอบครัวขึ้นมาเยอะแยะเลย บางคนจู่ๆคุณพ่อป่วย คนในครอบครัวป่วย คุณแม่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันลูกป่วยอย่างเงี้ย มีค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาเนาะ บางคนเนี่ยถึงขั้นต้องไปหยิบยืมเงินคนใกล้ตัวด้วยอ่ะมันหมุนไม่ทันตาลเข้าใจนะคะเนี่ย มันขึ้นเป็นไพ่5เหรียญนะมันช็อตหนักในเรื่องของการเงินมากๆ แล้วตาลรู้เลยว่าสภาพจิตใจของชาวราศีสิงห์นะคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่การเงินของคุณจะดีทำไมฉันขัดสนในเรื่องเงินเหลือเกิน ได้เงินมาก็ต้องเสียไปมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นแค่โชคชะตาเท่านั้นนะคะ หลังจากเนี้ยทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายละ ทุกอย่างชีวิตคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ เพียงแต่ขอให้อดทนผ่านช่วง 15 พฤษภานี้ไปให้ได้ทุกอย่างก็จะลงตัวนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวังอีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือ การลงทุนที่ต้องมีหุ้นส่วน ต้องลงทุนหลายคนตั้งแต่ 3 คนเป็นต้นไป มีทีมเวิร์ก มีหุ้นส่วน ใครที่คิดจะลงทุนกับหุ้นส่วนที่เป็นคนสนิท เป็นเพื่อนสนิทเนี่ย ต้องระมัดระวัง ถ้าเลี่ยงได้เนี่ย ตาลอยากให้พ้นช่วงพฤษภาไปก่อนนะคะ ช่วงเนี้ยพยายามอย่าลงทุนอะไรกับใคร แล้วก็ถ้าใครชวนคุณนะคะ ทำธุรกิจที่ต้องลงทุนที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่อะ เงินมหาศาลเนี่ย เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะโดนโกงได้ นะคะ แล้วก็พยายามอย่าหลงกลเกี่ยวกับ call center นะคะ เพราะว่าไพ่10เหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่ามีเกณฑ์ทั้งเสียเงินก้อนใหญ่ แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ส่วนข้อดีในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่อาจจะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับมรดกตกทอด มรดกตกเบิก หรือบางคนเนี่ยขายอสังหาริมทรัพย์ บางคนอยากจะขายบ้านขายที่ดินประกาศขายเท่าไหร่ก็แล้ว ก็ขายไม่ได้มีแต่คนมาดูแต่ไม่มีคนสนใจ พอเข้าสู่เดือนพฤษภาหลังวันที่15เป็นต้นไปเนี่ยจู่ๆก็ขายที่ได้ อาจจะเป็นที่เป็นทรัพย์สมบัติของคนในครอบครัวแล้วมันได้เงินเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินไม่มีปัญหา แต่ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวจะมาหลอกให้ลงทุนนู่นนั่นนี่เพราะเห็นคุณมีเงินไง คนพวกนี้เดี๋ยวนี้มันคนเรามันไม่ค่อยมีศีลธรรมเท่าไหร่อะค่ะเนาะแล้วชาวราศีสิงห์ดวงคุณนี่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการถูกโกง พยายามอย่าลงทุนอะไรที่ก้อนใหญ่หรืออย่าร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใคร ถ้าอยากจะทำอะไรให้ทำคนเดียว ถ้าเป็นธุรกิจที่คุณทำคนเดียวไม่มีหุ้นส่วนคุณทำได้เลย เกี่ยวข้องกับต่างประเทศดีมากค่ะ หรือบางคนอาจจะหันเหไปเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ สอนภาษาสอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันทำแล้วรุ่งประสบความสำเร็จ ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งที่ตาลแนะนำนะคะ ที่นอกจากธุรกิจนำเข้าส่งออกเนาะก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเด็ก พวกเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กของใช้เกี่ยวกับเด็ก หรือเป็นของกินก็เป็นแนวแบบ ขนมของเด็กอะพวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย ของกินน้ำปั่นน้ำผลไม้อย่างเงี้ยได้เลย เป็นธุรกิจเสริมก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วอยากจะหารายได้เสริมเนี่ย ตาแนะนำให้ทำแบบนี้ง่ายๆนะคะ อาหารของกินเกี่ยวข้องกับเด็กหรือว่าไปขายที่โรงเรียน ขายตามตลาดนัดก็ได้ค่ะ จะประสบความสำเร็จ ดีไม่ดีอาจจะเป็นรายได้ช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ได้มากกว่างานประจำซะด้วยซ้ำ การงานการเงินก็จบไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวตาลจะขออนุญาตเปิดไพ่ขยายเพิ่มในเรื่องการงานการเงิน เราจะต้องขยี้ให้แบบสุดๆนะคะ ว่าไพ่จะมีคำแนะนำแล้วก็จะมีคำเตือนนะคะ ให้กับชาวสิงห์ในเรื่องการงานการเงินยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในเรื่องของการงานกันก่อนเลยค่ะ โอ้โห เปิดมาดี อดใจรอหลังวันที่ 15 นะคะ ทุกอย่างฟ้าเปิดหมดเลยชาวสิงห์ ในเรื่องการงาน โอ้โห มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ๆ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ใครที่เป็นลูกจ้างประจำอยู่นะ มีเกณฑ์ที่เจ้านายจะมอบหมายงานใหม่ๆ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการปรับเงินเดือนในช่วงเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงต้นเดือนมิถุนาด้วยนะคะเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งในเรื่องของการทำงานนะคะ และในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางในเรื่องของการงานเยอะมาก มันน่าจะเป็นผลมาจากการปรับตำแหน่งในเรื่องการงานน่ะ ตำแหน่งงานของคุณดีขึ้น แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทาง ไปพบปะลูกค้าหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ย ต้องเดินทางไปติดต่อประสานงานที่ตรงนู้นตรงนี้ หรือบางคนต้องเดินทางออกต่างจังหวัด เพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์ธุรกิจของคุณก็เป็นได้ค่ะ เดินทางเยอะมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่เดินทางแล้วดีนะคะ เหนื่อยแต่สำเร็จนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ชาวราศีสิงห์คะ ไพ่จักรพรรดิขึ้นมา มีเกณฑ์เลยไพ่ขึ้นมาอีกแล้ว บอกว่าในเรื่องการงานเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้รับตำแหน่งใหม่ๆ ตำแหน่งงานใหม่ๆ เป็นดั่งจักรพรรดิ การงานก้าวกระโดดมากๆนะคะ ใครที่ทำตำแหน่งเป็นลูกจ้างอยู่ก็อาจจะได้ปรับไปเป็นหัวหน้างาน คอยคุมลูกน้องอยู่ก็ได้ แต่ว่าไพ่ใบนี้ มันอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนิดนึง ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมันจะเยอะกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา แต่ตาลเชื่อว่าคุณสู้ได้แน่นอน เพื่องานเพื่อเงินที่มันดีขึ้นนะคะ ขยายกันต่อในเรื่องงาน มาอีกแล้วไพ่เศรษฐี10เหรียญอีกแล้วไพ่หลักก็ขึ้นไพ่รองก็ขึ้นนะคะ10เหรียญเป็นอะไรไปไม่ได้เลยในเรื่องการงานของคุณดีมาก ลูกค้าเข้าเยอะนะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ลูกค้าเข้าเยอะมากๆช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปกลางเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะสิ่งที่ได้มาได้มาจากความสามารถของคุณบางคนเนี่ยคนในครอบครัวช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อนฝูงคุณช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำโฆษณาเกี่ยวกับธุรกิจให้คุณด้วยเนาะทำให้ลูกค้าเป็นที่รู้จักหรือบางคนเนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึงการทำคอนเทนต์การทำสื่อโซเชียลมีเดียบางคนทำคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นหรือบางคนอาจจะหันเข้าสู่การไลฟ์สดประชาสัมพันธ์โปรโมทสินค้าของคุณนะคะนำมาซึ่งลูกค้าที่เข้ามาเยอะมากมีความสุข happy นะคะเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้ไพ่สองดาบอ่ะมันหมายถึงถ้าเรื่องการงานมันหมายถึงการเข้าสู่โซเชียลมีเดีย สังคมออนไลน์นะคะการออกไปพูดเกี่ยวกับในโลกออนไลน์ทางช่องทางแอปสีดำแอปสีแดงหรือแอปสีฟ้าเนี่ยค่ะเข้าสู่ออนไลน์แบบเต็มตัวแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาที่คุณจะต้องตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเลือกระหว่างทางใดทางหนึ่งด้วยนะ ในเรื่องงานเนี่ยให้ระมัดระวังการเป็นโรคซึมเศร้าไพ่ใบนี้นะคะ5ถ้วยมันบอกว่างานของคุณเหนื่อย มากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาก็จริงบางคนเหนื่อยชนิดที่ว่าแทบจะเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะไม่ได้พักผ่อนนอนไม่พอให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีสิงห์คนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักมากจนเกินไปเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพเริ่มไม่ดีแล้วให้คุณไปตรวจ check up ร่างกายนิดหนึ่งหรือพยายามปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเนาะช่วงว่างๆสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะพยายามอย่าเครียดพยายามเดินทางสายกลางในเรื่องการงานจะดีที่สุดค่ะ ในเรื่องการงานก็จบไปแล้วนะคะต่อไปจะมาขยายในเรื่องการเงินอีก เมื่อกี้ขยายงานละ นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแม่หมอนะ แม่หมออยากจะแบบขยายให้แบบเต็มที่เลยอะ ในเรื่องของ การเงิน จะเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรที่ไพ่ให้คำแนะนำหรือว่าคำเตือนชาวสิงห์บ้างนะคะเนี่ย ในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังนะคะ การปาร์ตี้นะ การสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ ชาวราศีสิงห์ ระวังการหมดเงินเกี่ยวข้องกับการไปเที่ยว การไปปาร์ตี้ การพบปะ การ drink การดื่มเนาะ ท่องเที่ยวสวนเสเฮฮาเนี่ย ในช่วงเนี้ย ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย เดินทางเยอะ เที่ยวเยอะ ใช้จ่ายเยอะ ต้องระมัดระวัง และที่สำคัญไพ่ใบนี้ยังเตือนว่าพยายามอย่า CF สินค้าให้เยอะนะคะ อยากได้นู่นอยากได้นี่ไปหมดนะ แล้วหมดเงินกับเรื่องการ CF ของด้วยนะ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ไพ่ใบนี้ เตือนให้ระมัดระวังในเรื่องการเก็บเงิน เพราะว่าเดี๋ยวกลางเดือนไปแล้วล่ะคุณต้องมีเหตุให้ใช้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ พยายามอย่าปาร์ตี้เยอะเนาะ เก็บเงินไว้ก่อนเนี่ยค่ะ เงินที่ได้มาได้มาจากการทำงานล้วนๆเลย ได้มาจากงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้มาจากงานที่เป็นงานเสริมใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วได้เงินก้อนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ แต่ทีนี้ไพ่ใบนี้ The Justice ให้ระมัดระวัง ถ้าใครที่ตอนนี้เกี่ยวข้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา ต้องมีการไปกู้ยืมเงินหรือว่ามีคดีความที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาอยู่เนี่ย เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนที่เกี่ยวข้องกับการจ้างทนายความ เงินก้อนที่มันต้องเกี่ยวข้องกับคดีความอะไรเข้ามาเนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังจุดนี้นิดนึง แต่ท้ายที่สุดในเรื่องของการเงินก็ผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงนิดนึงนะคะเนี่ย โอ้โห ในเรื่องของการเงินอุดมสมบูรณ์มากสะพัดมาก แต่ช่วงต้นเดือนเนี่ย ช่วงครึ่งเดือนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเกณฑ์ของการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ช่วงกลางเดือนไปแล้วเป็นไพ่จักรพรรดินีขึ้นมา การเงินอุดมสมบูรณ์ คิดสิ่งใดปรารถนาอะไรเนี่ย คุณจะได้สมปรารถนาเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้การงานการเงินก็จบไปแล้ว เดี๋ยวตาลเนี่ย จะมาเปิดไพ่ขยายในแต่ละสัปดาห์ของเดือนพฤษภาว่าคุณจะต้องระมัดระวังอะไรและไพ่จะมีข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำอะไรให้คุณบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้เปิดไพ่ขยายเจาะไปทีละสัปดาห์เลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ไพ่จะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะนำไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะ อะไรที่มันไม่ดีคุณจะได้ระมัดระวังได้ โอ้ สัปดาห์ที่1ว้าว สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภานะคะไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณระมัดระวังการมีปัญหาจุกจิกกับเรื่องลูกน้องพยายามอย่าไว้ใจลูกน้องมากค่ะสัปดาห์แรกเป็นสัปดาห์ที่คุณวุ่นวายกับเรื่องคนใกล้ตัวมากๆเวลาที่คุณทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะหรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยพยายาม check up ตลอดเวลาพยายามอย่าไว้ใจลูกน้องเพราะลูกน้องจะนำปัญหามาให้คุณในช่วงสัปดาห์แรกในเรื่องของการเงินในเรื่องของบัญชีเนี่ยต้อง check up ให้เรียบร้อยเพื่อกันข้อผิดพลาดและให้ระมัดระวังนะคะคนใกล้ตัวลูกน้องแม้แต่เพื่อนร่วมงานแทงข้างหลังคุณพยายามเลื่อยขาเก้าอี้คุณนะคะในช่วงสัปดาห์แรกเพราะฉะนั้นคุณทำงานอะไรอยู่ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยอย่าให้เกิดประเด็นขึ้นมาสัปดาห์แรกยังเหนื่อยอยู่กับเรื่องคนใกล้ตัวพอเข้าสัปดาห์ที่2ปุ๊บ10เหรียญขึ้นมาอีกแล้วสัปดาห์ที่2ของเดือนเป็นสัปดาห์ที่คุณแบบโอ้โหรายได้ดีมากๆเงินหมุนเงินโฟลว์มากๆธุรกิจไปได้สวยเลยอ่ะได้โชคลาภก้อนใหญ่ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่1ตั้งแต่วันที่16นะคะพฤษภาคมเป็นต้นไปอาจจะถูกรางวัลก้อนใหญ่ขึ้นมานะคะหรือแม้แต่การขายอสังหาริมทรัพย์กลางเดือนพฤษภาไปแล้วสัปดาห์ที่2เนี่ย เป็นช่วงจังหวะดีที่คุณจะมีเกณฑ์ขายอสังหาขายที่ดินอะไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาการเงินดีมากไม่มีอะไรต้องกังวลเลยพอเข้าสัปดาห์ที่3ของเดือนเนี่ย การงานโอ้โหอยู่ตัวและปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายเริ่มแบบสุขสบายเริ่มแบบสบายใจเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับคนในครอบครัวเนาะเหมือนกับเป็นการชาร์จพลังอะค่ะในช่วงสัปดาห์ที่3ของเดือนดีมากพอเข้าสัปดาห์ที่4ปุ๊บการงานเด่นมากๆนะคะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายธุรกิจเดินหน้ามากๆใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่การติดต่อประสานงานจะราบรื่นค้าขายจะราบรื่นนะคะบางคนเนี่ยในช่วงสัปดาห์สุดท้ายมีเกณฑ์จะไปขายของตามตลาดนัดด้วยอาจจะไปขายของมือสอง ขายของมือสองขายของแบกระดินหรือว่าไปขายอาหารเสริมไม่ใช่อาหารเสริมสิขายอาหารตามตลาดนัดไปตลาดตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณด้วย ตอนนี้นะคะดวงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีสิงห์ก็จบไปแล้วใครที่มีข้อเสนอแนะหรือข้อคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะติชมได้เลยวันนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ